สวัสดีค่ะ ถ่ายไปเรื่อย by ย่าเล็กนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำร้านยำอีกร้านหนึ่งที่อร่อยของชลบุรีนะคะ อันนี้เขาก็จะขายอยู่ตรงริมทะเลนะคะ ตรงแถวหน้าศาล มาเราจะมาดูกันมียำอะไรบ้าง นี่นะคะ วันนี้เรามาเรามาเร็วแม่ค้าเพิ่งมา นะคะ
ประมาณนี้เห็นไหมคะ ประมาณนี้เห็นไหม
เราจะมาดู ที่จัดร้านน่ากินมาก มียำ
ค่ะอันนี้ยำไข่ปลาริเซียวค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้
ยำ ยกรสค่ะ แล้วก็มีห้าไข่สามไข่ สองไข่ไข่หนึ่งไข่ค่ะมี
นี่นะคะ ของเขาจะ
ได้ทานแล้วสู้ซ่านะคะ มีกำลังวังชานะคะสวยขึ้นสวยขึ้น
อันนี้ชื่อร้านยำซูซ่า กินแล้วซูซ่า
ยำ ยำดอกคูณยำซูซ่าค่ะ ยำซูซ่านะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขอขอเปิด
ค่ะ
เปิด เปิดกระจกดูก่อนนะคะ
เปิด
โอเค
ได้ค่ะ
นี่นะคะ
เปิดได้ค่ะปลาแซลมอนค่ะ อันนี้ก็ใช่
อันนี้ มียำ มียำปลาแซลมอนปูม้า
ใช่นี่ปูตัวโตๆค่ะ
ยำไข่แดง
ค่ะ อันนี้ก็
แล้วก็หอยนางรม
หอยนางรมค่ะ
ค่ะ ร้านนี้ก็จะมีส้มตำด้วยนะคะ
ใช่ด้านนี้ก็มีส้มตำมีตีนไก่มีหมูยอ มีเยอะค่ะแต่ยังไม่ได้จัดเลยเพิ่งมาถึง
อันนี้แม่ค้าเพิ่งมาถึงเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรา นี่นะคะ เมนูเขาก็จะมีตำปูม้าตำกุ้งตำเนี่ยดูตามนี้เลยนะคะ นี่ร้านนี้ลูกชายมากินประจำ ราคาเขาก็ไม่แพงนะคะ
แพงให้เยอะด้วยค่ะ
อร่อยด้วย ไม่แพงด้วย นี่เบอร์โทรที่ร้าน นี่ร้านเขาจะอยู่
สภาพไหน
สะพานใหม่ นี่นะคะ บรรยากาศทะเล แต่ถ้ามาเย็นกว่านี้
หมด
บรรยากาศก็ก็จะดีกว่านี้นะ อันนี้ขายถึงกี่ทุ่มคะ
ขายถึงประมาณอย่างเมื่อวานก็หกโมงก็หมดแล้วค่ะ
อ๋อ
เมื่อวาน มาขายประมาณ
เมื่อวานคนเยอะใช่ไหม
คนไม่ค่อยเยอะเลยค่ะส่วนมากมีแต่ยกรถ
อ๋อ
ไม่ค่อยเยอะเมื่อวานมาประมาณถึงไม่ประมาณสี่โมงครึ่ง
อืม แล้วถ้ายกรถเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยค่ะมีสิบสามอย่างค่ะ
อ๋อ แล้ว
สามอย่างนะคะห้าร้อย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าเป็นยำสามไข่นี่เท่าไหร่จ๊ะ
สามไข่ก็สองร้อยค่ะเราให้เยอะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะสั่งสองอย่างนะ เอาเป็นยำสามไข่หนึ่ง แล้วก็ อ่ายำแซลมอน
แซลมอนหนึ่งสามไข่
แซลมอนกับอะไรดี กับกุ้งก็ได้ แซลมอนกับกุ้งสด
ค่ะ
เดี๋ยวสามไข่เราจะเป็นเลือกได้ใช่ไหมคะ
เลือกได้ค่ะ
เอาเอาไข่หมึก ไข่ปู แล้วก็ ไข่แมงดาดีไหมอะ
นี่ค่ะเนี่ยไข่แมงดา
เอาไข่เอาไข่แมงดาก็ได้ เออ
เนี่ยไข่แมงดานี่ไข่ปู
เอาไปสามไข่ ค่ะ
นี่ไข่หมึกอันนี้ไข่ปลาริเซียว
อ่า
เธอให้ดูแล
โอเค เอาเป็นเอาเป็นสามไข่นี้ แล้วก็แซลมอนกับกุ้ง
สามไข่ สามไข่นี้เหรอคะไข่หมึก
ค่ะ นี่เราสั่งมายำสามไข่กับยำแซลมอนกุ้งสดนะจ๊ะ นี่แม่ค้าแต่งตัวแซ่บมากเลยอะ <laughs> สีแดง
แม่ค้าแซ่บมากเลย
อันนี้นะคะ ถ้าเห็นแม่ค้าคนนี้ใช่นะคะ ร้านยำซูซ่า นี่นะคะ อยู่ริมทะเลสะพานใหม่หน้าศาลนะคะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะคะ นี่
ดี รสดีผสมรสนะคะใส่รสดีเยอะหน่อยรสน้อย
อันนี้เรามาประเดิมแม่ค้าเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะประเดิมเลย ก็
ร้านนี้เขาก็ใช้น้ำตาลเคี่ยวนะจ๊ะ
ขาย ใช่ค่ะน้ำตาลเคี่ยวถึงไหมเนี่ย
น่ากินมาก
ถึงไหมเนี่ย ข้าวไทยคุณ ข้าวโพด ข้าวโพดนะคะนี่มะม่วง โพด
อันนี้มีช่องไหนมาถ่ายมั่งหรือยังเนี่ย
นี่นะถ่ายเยอะค่ะ
อ๋อ
ข้าวโพดนะคะ ก็ให้เยอะเลย อย่างนี้นะคะ ของสดทุกวันเลยค่ะขายหมดทุกวัน นี้สั่งสองกล่อง
ลูกชายชอบมาซื้อตอนกลางคืน
อ๋อ
ชอบกินหอยนางรม
ต่อไปก็ไหลบัว แขวนไว้ตรงนี้ อันนี้คือตรงนี้คือเสร็จแล้วเครื่อง ต่อไปก็ อันนี้พริก พริกสด ผสมพริกขี้หนูนะคะ
อันนี้มาเร็วนะไม่งั้นจะนั่งกินตรงนี้ละเดี๋ยวกลับไปกินบ้าน
อันนี้พริกสดนะคะมาเป็นกะละมังเลยค่ะ
<laughs> โอ้พริกพริกน่ากินมาก
มาเป็นกะละมังเลยผสมพริกขี้หนูนะคะ
ร้านนี้เขาขายดีนะคะ ดูพริกซะก่อนไอ้กะละมังนี่หมดนะจ๊ะ
หมดค่ะ เอารสแบบไหนคะ ไม่ทราบารสแบบไหนคะ เอารส
ไม่ไม่เน้นไม่เน้นหวานค่ะ
อ๋อไม่หวานนะคะสองกล่อง
เอาแบบกลมกล่อม
จ้ะ เปรี้ยวหน่อยได้เนาะเอาปลาร้าไหมคะ
เอา
เอา
เอาปลาร้าเอ่ออันอันเดียวก็พอ
อ๋ออันหนึ่งไม่เอา
ปลาร้าที่เป็นแซลมอนนะคะ
อ๋อ
ไอ้สามไข่ไม่ต้องใส่ปลาร้าก็ได้ อันนี้เราขอย้ายมุมก่อน
น้ำน้ำตาลเราเคี่ยวเป็นแบบนี้นะคะ ผมเหงือกเลย น้ำตาลเคี่ยวแบบนี้ ไม่หวาน พริกเผ็ดไหมคะประมาณเผ็ดเลยนะ
เอาเผ็ดจ้ะ เราต้องเอาแซ่บๆ
กล่อง กล่องเดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาล แล้วก็มาคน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 
<laughs> น่ากินมาก
คนเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ตักใส่นี่เลยสามไข่
อันนี้อันนี้แยกไปใช่ไหมคะ
แยกน่าจะแยกเหรอคะ
เอาเอาใส่เอาใส่ไปเลยจ้ะใส่ไปเลย
เลยนะ ใส่น้ำตาล นี่สามไข่ สามไข่นะคะมาตรงนี้เลย สามไข่นะคะมาตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้ยำสามไข่นะคะ
ค่ะ
ยำสามไข่ไม่ใส่ปลาร้านะจ๊ะ
ค่ะไม่ใส่ สามไข่แล้วก็
ถ้ายำยกร้านร้านนี้เขาจะห้าร้อยนะคะ
จ้ะแต่สิบสามอย่างนะคะ
อืม
สิบสามอย่าง ได้นะคะ แค่นี้นะคะ
ค่ะ
พูดเลย เลย
จุกๆไปเลยจ้าสองร้อย
เริ่มจุกเลย
กล่องนี้แค่สองร้อยเองนะจ๊ะ ขายไม่แพงนะคะ ใครมาชลบุรีอย่าพลาดนะร้านนี้อร่อย
รถคันสีแดงมาเจอได้เลยจ้ะ
นี่ถ้าเจอแม่ค้านี่นะคะ อันนี้ใช่เลยค่ะ <laughs> ยำซูซ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งอย่าง
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเหลือยำแซลมอนกับกุ้งสด
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นยำ อ่า ยำแซลมอนกุ้งสด อันนี้ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ ขายถูกแล้วเนี่ยสองร้อย นี่เราไม่มีที่วางนะ เราจะถือกินแบบนี้เลย คนนิดหน่อย อืม อืม ตามด้วยมะม่วง แซลมอนสดมาก เรามาชิมข้าวโพด อืม <coughs> น้ำรัก ต่อด้วยกุ้งสด อืม ถ้าใครไม่กินหวานนะคะ ต้องบอกแม่ค้าเขาด้วยนะ ว่า เอาแบบกลมกล่อมไม่หวาน เขาก็จะทำแบบกลมกล่อมแบบนี้เลย บางทีถ้าไม่บอกเขาก็เอาจะออกหวาน หวานไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ นี่ยำสามไข่นะจ๊ะ มีไข่หมึก ไข่แมงดา ไข่ปู จุกๆเลยจ้าสอง <coughs> จำลัก จุกๆเลยจ้าสองร้อย เขาให้เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ สองร้อยนะเนี่ย แล้วคนก่อน เริ่มจากอะไรดีอะไข่แมงดากับไข่หมึก นี่เลย ยำ แสงไม่ค่อยดีเลย อืม หนึบหนับ อืม ม่วง อันนี้นะจ๊ะ ไข่ปู อืม โอเคค่ะ มาชิมให้ดูแค่นี้นะ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้แล้วกัน ถ้าใครมาชลบุรีก็ แวะไปที่สะพานใหม่หน้าศาลนะคะ ร้านนี้เขาชื่อร้านยำซู่ซ่านะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ